Could be a dream, life could be a dream.
เรื่องย่อซีรีส์ปมรักแรงแค้น หนึ่งในผลงานของสามีแห่งชาติ ซงจุงกิ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกในฐานะพระเอกเต็มตัวสำหรับเขา กับบทบาทคังมารู นักศึกษาแพทย์ผู้ไร้เดียงสาเรื่องความรัก และพร้อมเสียสละทุกสิ่งเพื่อคนที่รัก เรียกได้ว่าเรื่องนี้เขาได้ปล่อยฝีมือการแสดงออกมาให้เห็นเป็นอย่างดี บทจะดราม่าก็ทำเอาคอซีรีส์น้ำตาท่วมจอ บทหวานก็ซึ้งจนฟินจิกหมอน และด้วยเนื้อเรื่องที่หักมุม ชวนให้ลุ้นตามทุกฉากทุกตอน เรื่องราวความดราม่าปมรักแรงแค้นในครั้งนี้ เริ่มต้นขึ้นเมื่อคังมารู นักศึกษาแพทย์ผู้ไร้เดียงสาเรื่องความรัก เขายอมรับผิดแทนฮันแจฮี แฟนสาวของเขา เมื่อพ้นโทษเขาก็พบว่าถูกหักหลัง เพราะคนรักของตนไปแต่งงานกับประธานซอ มหาเศรษฐีกลุ่มแทซัน ซึ่งเป็นการจุดชนวนให้เขาคิดแก้แค้น โดยใช้ซออึนกี ลูกสาวของประธานซอ เป็นเครื่องมือ แต่เขากลับไม่รู้เลยว่าซออึนกีก็ต้องการเข้ามาหาเขา เพื่อที่จะสืบเรื่องความสัมพันธ์ของเขา กับแม่เลี้ยงของตนเอง และใช้เรื่องราวในอดีตกำจัดฮันแจฮีให้พ้นทางของเธอเช่นกัน ระหว่างการแก้แค้นได้เกิดเรื่องราวมากมาย จนทำให้คังมารูค้นพบว่าตนเองได้ตกหลุมรักซออึนกีไปเสียแล้ว ติดตามปมรักแรงแค้น ทางช่อง 3 กด 33 เริ่มตอนแรกวันพุธที่ 31 มีนาคม 2564 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกัลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Could be a dream, life could be a dream.